ปลาดุปลาดุดุบ่ดุโอ้ยโดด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  โอ้ บ่ให้นอนกลนเลยบ่ให้นอนกลนเลยโอ้ยลากขึ้นเลยครับนะ โอ้ยลากขึ้นเลยเอา เฮ็ดจังไดเอาเฮ็ดจังไดเอา สอง สามสี่ โอ้สามคนเอาจังอยู่ครับ เอามึงเอาเด้อมึงอ่อนซ้อนแต่นี่ เอา ดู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 โดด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  ดูคือเก่าดูคือเก่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไดเอาเฮ็ดจังไดเอาเฮ็ดจังไดเอา พุ่นน่ะพุ่นน่ะมันต้านน้ำมันต้านน้ำอยู่พุ่นน่ะ เอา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  เฮ้อเฮ้อ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยม่วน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  เอาครับ คนรับสมัครคนปลดปลาซอยนะครับเนี่ยนี่ ผู้ใดว่างก็มาปลดซอยเพิ่นนะครับนี่ รับสมัครอยู่ครับนี่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ รับสมัครคนปลดปลาครับมาปลดปลาซอยแน่เพิ่นว่า มึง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  ซอยกันหาซอยกันปลดครับ รับสมัครคนปลดปลา อ้าว ทางพุ่นกับรับสมัครคนปลดปลาคือกันนะครับนน ทางพุ่นกับรับสมัครคนปลดปลา <laughs> โอ้ยมันหลุดออกแล้วนะมันหลุดออกแล้วนะ ไปปลดปลาให้ทางพุ่นก่อนครับโอ้ย เพิ่นรับสองงานเลยนะครับนี่ รับสองจอบครับปลดฝั่งนี้ปลดฝั่งนี้ต่อ <laughs> โอ้มึงไงมึงไง ทางพุ่นก็รับสมัครคนปลดปลามึงเนี่ยพุ่น พุ่นนะ หัวหอยอยู่พุ่นครับ เออ เอา หมดแน่บ่หมดแน่ก็เอาโลดเนาะ เอา รับสมัครคนปลดปลา ผู้เดียวนี่เอาบ่อยู่อีหลีเลยครับปลาอยู่นี่ครับต้องสองต้องสามครับ โอ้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  โอ้ นี่ครับ ที่ผมบอกว่าผู้เดียวเอาบ่อยู่ครับต้องเอาสองคนครับจึงอยู่ ดุอีหลีครับปลามึงนี่ เอายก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  ปลาดุปลาดุปลาดุ ปลาดุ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  โอ้ยดุคักเอาเฝ้าตักครับ โอ้เพิ่นบ่ให้มันนอนกลนเลยครับเพิ่นตักตักตักเลยครับ เอาหนึ่งสองสามเอา ปลาดุปลาดุดุบ่ดุโอ้โดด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  โอ้ บ่ให้นอนกลนเลยบ่ให้นอนกลนเลยโอ้ลากขึ้นเลยครับนะ โอ้ยลากขึ้นเลยเอา เฮ็ดจังไดเอาเฮ็ดจังไดเอาสอง สามสี่ โอ้สามคนเอาจังอยู่ครับ เอามึงเอาเด้อมึงอ่อนซ้อนแต่นี่ อันเฉพาะติดอยู่ในสะดุ้งนั้น เป็น10คนได้ครับน่ะ มึงเด้อเพิ่นสิเอาบ่อันติดในสะดุ้งน่ะ เอาบ่เอาบ่เอาเอาเอา ปลาดุปลาดุ น้ำกระดุปลากระดุ
ยายนั่งจะได้บ่ยายจะได้บ่ มาเทียบกับที่เจ้าไข่จะบาท2 บาทนะ ยกไข่จะบาท2 บาทนะมันได้
เพิ่นว่าถ้าผู้ใดบ่ได้เพิ่นสิยกให้เด้อหม้องนี้ สิยกให้จักบาท2บาทเพิ่นว่า จั่งใดก็ได้แท้ล่ะ 3-4 โลนี่
ยามันว่าย่างปลา แหมมันเน่า เอามา
เอายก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 ดุบ่ดุบ่ดุบ่ โอ้ เอาครับ เมืองพ่อหอมปากหอมคอเนาะถ้าเมืองคลิปเต็มนะครับเด้อ คลิปเต็มกับนุชโกชาแนลนะครับเด้อถูกใจก็กด แชร์ให้ในเด้อกำลังใจคือกัน กำลังแรงแชร์เด้อครับเด้อ แชร์ให้นุชกับโก พอได้หาทายทำคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะครับเนาะ เอา รุ่นเป็นช็อตสุดท้ายเด้อครับเด้อ เอา เอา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 ดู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 โดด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  ดูคือเก่าดูคือเก่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮงไหนเอาเฮงไหนเอาเฮงไหนเอา พุ่นน่ะพุ่นน่ะมันข้านน้ำมันต้านน้ำอยู่พุ่นน่ะ เอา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  เฮ้อเฮ้อ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมวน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  เอาครับ กดติดตามไว้เด้อถ้าอยากเบิ่งคลิปเต็มนะครับเด้อคลิปหลายๆหนวดกระโปไปหาทายถ้ำให้ครับ เอาครับ นี่ครับ ไปละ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  ความมวลตรงนี้วันเลิกล่าครับเอามันค่ำแล้วมันค่ำแล้ว สวัสดีครับ